จังหวัดสมุทรปราการ หนุ่มนึกว่าเจอผีจอดมอเตอร์ไซค์ดู พบเป็นหนุ่มกะเหรี่ยงโดน คอเลือดอาบ ออกมาขอความช่วยเหลือ เมื่อเวลา 2:30 น.วันที่ 4 สิงหาคม 2568 ศูนย์วิทยุกู้ชีพปราการ ได้รับแจ้งเหตุ ชายถูกทำร้ายร่างกาย บริเวณริมถนนภายในซอย หมู่บ้าน เทพานิเวศ ใต้ทางด่วนตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเดินทางไปตรวจสอบและช่วยเหลือที่เกิดเหตุบริเวณถนนภายในซอย เจ้าหน้าที่พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายชาวกะเหรี่ยง1ราย หรือเมียนมา อายุประมาณ 25-30 ปี มีบาดแผลถูกของมีคมเข้าไปที่คอด้านหลัง เป็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลไม่หยุด ส่วนบริเวณศีรษะมีบาดแผลเลือดไหลอาบหน้า เปื้อนเลือดไปทั้งตัว เจ้าหน้าที่จึงได้เร่งปฐมพยาบาล ผู้ได้รับบาดเจ็บ ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ โดยจากการสอบถามผู้ที่มาพบ ผู้ได้รับบาดเจ็บให้ข้อมูลว่ามาพบผู้ได้รับบาดเจ็บยืนเอามือกดบาดแผลไว้ในบริเวณนี้ โดยที่มีเลือดไหลเต็มตัว จึงจอดรถเข้าไปให้ความช่วยเหลือ ส่วนที่เกิดเหตุนั้นไม่ทราบว่าเกิดเหตุที่ไหน แต่คาดว่าน่าจะมีปัญหากันในวงสุรา จากการสอบถามนายเอกชัยศิลารักษ์ ผู้ที่มาเจอคนเจ็บเล่าว่า ตนขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน เห็นเขายืนเอามือปิดคอขอความช่วยเหลือ ตนจึงจอดรถแล้วโทรขอความช่วยเหลือ เขาได้รับบาดเจ็บตรงท้ายทอย เขาพูดไทยไม่ค่อยได้ เพื่อนตนเข้าไปพูดคุยกับเขาอยู่นาน ตนไม่รู้ว่าเขาเดินทางจากไหน ตอนแรกตนกับเพื่อนคิดว่าเป็นผี แต่พอจอดดูพบว่าเป็นคน ส่วนนายวรพลกันเที่ยงเล่าว่า เพื่อนโทรตามให้มาดู เห็นเขายืนกำคอเลือดไหลเต็มตัว ตน เหมือนเคยเห็นเขาเป็นผู้รับเหมา หรือเป็นลูกน้อง มานั่งกินข้าวตอนเช้า แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะกับใครมา เขาได้รับบาดเจ็บ ที่หลังคอเป็นแผลใหญ่ คาดว่าเป็นคนแถวนี้แต่ไม่ใช่คนไทย เป็นคนกะเหรี่ยง ตนพูดคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง น่าจะมีอาการมึนเมาด้วย
เนี่ย
ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนแล้วก็เห็นเขายืน
คุณขอบ
กำใช่แล้วก็ขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยก็เลยจอดแล้วขอความช่วยเหลือ แล้วก็พวกพี่ๆเขาก็มาช่วยอีกคน
อืม คือ เขามีบาดแผลตรงไหนบ้างเนี่ย
ที่เห็นก็คือที่ ท้ายทอย
ท้ายทอยแผลหนึ่งใหญ่ไหม
ใช่ ก็เพิ่งเห็นพร้อมพี่เมื่อกี้ครับที่เขาเปิดให้ดู
อืม ก็คือพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ครับเนี่ยเพื่อนผมมีพยุงอยู่
แล้วก็ไม่
เขาตั้งนาน
ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเดินมาจากไหนด้วย
ใช่ครับเห็นตรงนี้แล้วก็เพื่อนผมทีแรกนึกว่าเป็นผีเป็นอะไรด้วยก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
เลยจอดก็เลยดูก่อน
ดูก่อน
ใช่แต่เป็นคน
ตอนแรก นึกว่าผี
ซื้อผีก็เลยจอดดูก่อนดูกับเพื่อน
เจอยังไงพี่
อ่ะ
อ่า
เพื่อนโทรตามแล้วออกมาเห็นว่ายืน กำคอเลือดไหลเต็มตัวเลย
อืม
แต่ ไม่แน่ใจอะว่าเหมือนเคยเห็นว่าเป็นผู้รับเหมาแล้วก็มานั่งกินข้าวตอนเช้าด้วย
อืม
แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกันมา
ก็คือเขามีบาดแผลตรงไหนบ้างครับ
มีแค่หลังคอเห็นหลังคอเดียวใจอยู่ยาวอยู่
ก็คือน่าจะเป็น คนแถวนี้
คนแถวนี้นะครับผม
แต่ไม่ใช่คนไทย
ใช่เป็นคนกะเหรี่ยง
คนกะเหรี่ยง
เพราะว่าถามกันแล้วว่า คนไทยไหมเขาบอกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงก็คือ
พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> น่าจะเมาด้วย
แต่ไม่รู้ว่าเขาเดินมาจากไหน
ใช่ ต้องถามตอนเช้า
เดี่ยวสราวุธคงศิลป์ข่าวภาพจังหวัดสมุทรปราการ PP News Thailand รายงาน